วันนี้ ENT Group มีผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของเรานั่นก็คือ Rugged Tablet ขนาด สิบ นิ้วมาให้เพื่อนๆ พี่ๆ ได้สัมผัสกัน ตัวเครื่องนะครับอของ Rugged Tablet รุ่น อี เอ็ม หนึ่งแปด เอช นะครับ H ฮ่องกงนะครับ อี เอ็ม หนึ่งแปด เอช ขนาดหน้าจอ สิบ นิ้วนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งสองแปดศูนย์คูณแปดร้อย พิกเซลนะครับ มาตรฐานของหน้าจอนะครับอยู่ที่มาตรฐาน IP หกสิบห้า นะครับ แล้วก็ตัวเครื่องได้รับการ protect ด้วย วัสดุที่เป็นพลาสติกนะครับ มีความแข็งพอสมควรนะครับ แล้วก็มีการซีลด้านข้างตัวเครื่องนะครับ เพื่อป้องกันฝุ่นอะไรที่เกิดขึ้นนะครับ โดยด้านข้างตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีพอร์ตช่องการเชื่อมต่อต่างๆนะครับ ของช่องสำหรับเสียบ Sim Card นะครับ รองรับ สามG สี่G ในแลบนี้นะครับ เราทดสอบการเสียบที่เป็น Sim Card นะครับของค่าย True ก็สามารถเชื่อมต่อใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็ด้านข้างต่อมาก็จะมีช่องนะครับ ให้ใช้งานก็มีมีการซีลอย่างดีเช่นเดียวกันนะครับ รองรับการ์ดนะครับที่เป็น เอ็ม ซี ซี เอฟ การ์ดนะครับ แล้วก็มีปุ่มสำหรับเปิดปิดตัวเครื่อง แล้วก็เพิ่มลด volume นะครับด้านข้างตัวเครื่องนะครับ ด้านหน้ามีกล้องขนาด สอง ล้านเมกะพิกเซล ด้านหลังมีกล้องหลังเช่นเดียวกันขนาด ห้า ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะมีช่องสำหรับเสียบตัวนี้นะฮะ เป็นอะแดปเตอร์นะครับ เสียบไฟเข้ามานะครับ แล้วก็ มี ยู เอส บี ให้ แล้วก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ ที่เป็น Mini เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ นะครับ พร้อมทั้งช่องสำหรับต่อหูฟัง หูฟังก็จะเป็นแบบนี้ฮะ รูกลมๆ แล้วก็เสียบเข้าไปได้นะครับ หูฟังแบบนี้นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติก็คือมีเสียงในตัวนั่นเองนะครับ ในส่วนของ ซี พี ยู ด้านในนะครับ ใช้ ซี พี ยู อ่ารหัส แซด แปดสามห้าศูนย์ นะครับ ความเร็วขอเช็คให้นิดนึงนะครับ ความเร็ว ความเร็วพื้นฐานของ ซี พี ยู ตัวนี้นะครับ เป็น Cherry Trail นะครับ ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สี่ กิกะเฮิรตซ์ สี่ core สี่ thread นะครับสำหรับการประมวลผลที่ค่อนข้างราบรื่นนะครับ เนื่องจากว่าความเร็วก็ระดับ หนึ่งจุดสี่ แล้วก็มีถึง สี่ core แล้วก็ สี่ thread เช่นเดียวกันนะครับ ด้านหลังก็เป็นวัสดุพลาสติกเงานะครับ ก็สวยงามพอสมควรให้ความรู้สึกแข็งแรงแล้วก็ไม่ลื่นมือนะครับ อันนี้ก็เป็น พื้นฐานในส่วนของตัวอุปกรณ์นะครับ สามารถวางกับพื้นได้ เนื่องจากว่าจะมีตัวสันตัวนี้นะครับทำให้เราสามารถวางกับพื้นได้โดยที่ว่าไม่ลื่น นะครับ ก็ค่อนข้างมีความความหยาบพอสมควรนะครับ แบบนี้ฮะก็จะไม่สไลด์ไปมา การใช้งานใช้มือเดียวหรือสองมือได้เป็น multi touch นะครับ สามารถ touch ได้หลายนิ้วพร้อมๆกัน เรามาลองทดสอบโดยการเปิดเครื่องเข้าไปดูนะฮะว่าจะมีอะไรมั่ง โดยการกดปุ่ม power ที่นี่นะฮะ กดค้างไว้นะครับ อันนี้ก็เริ่มบูตแล้วนะฮะ บูตก็เข้าสู่ตัว Windows สิบ Home Edition นะครับ ในระหว่างการบูตผมขออนุญาตแนะนำสเปคนิดนึงนะครับ ที่เราได้พูดถึงก็จะมี หน้าจอขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ Cherry Trail แปดสามห้าศูนย์ ใช้ Windows สิบ แรมอยู่ที่ สามสิบสอง กิกะไบต์นะครับ ตัว Storage เอส เอส ดี แบบ เอส เอส ดี นะครับ สามสิบสอง กิกะไบต์ แล้วก็รองรับ สามG สี่G แล้วก็ในแพ็กเกจก็จะมีอะแดปเตอร์ด้วยนะครับ อันนี้ก็บูตเข้ามาในส่วนของ Windows เราสามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ ก็คนที่ใช้ Windows สิบ เป็นอยู่แล้วก็คือสามารถใช้งานได้เลย นะครับ ก็ ในส่วนของการทัชสกรีนเราขออนุญาต demo ให้ดูก็คือสามารถทัชได้หลายนิ้วพร้อมๆกันแบบนี้ฮะ ก็ค่อนข้างลื่นแล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับ เนี่ยฮะค่อนข้าง smooth อันนี้ก็คือทดสอบการทัชสกรีน แล้วก็ ที่อยากแนะนำนิดนึงก็คือเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับ การเชื่อมต่อก็จะมีทั้ง Wi-Fi แล้วก็ที่เป็น Sim Card ที่เราเสียบเข้าไปแล้วในระบบนะครับ เราสามารถเข้ามาที่ Network and Internet Setting ได้นะครับ เพื่อตรวจสอบ การตั้งค่าต่างๆนะครับ ก็เห็นได้ว่าจะมีทั้ง Wi-Fi มีทั้ง Cellular นะครับ นะครับ ที่เป็น Cellular ตอนนี้เราต้องการตรวจสอบ Cellular นะครับ ก็คือผมเสียบซิมก็จะปรากฏ True นะฮะ True Move H อย่างเงี้ยนะฮะ ลองคลิก Connect ดูนะครับ ระบบก็จะ Connect แบบนี้ หลังจากนั้นก็คือสามารถออกเน็ตได้ตามปกตินะครับ กรณีที่เราอยากใช้ Wi-Fi เราก็สามารถ on Wi-Fi ได้เช่นเดียวกันนะครับ เราก็ลองเปิดเบราว์เซอร์ดูนะครับ นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลย เนื่องจากว่าตึกของเราก็ใช้สัญญาณ True Move H แต่ว่าก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะช้านิดนึง นะครับ ตัวเครื่องก็ประมาณนี้นะฮะ ขนาด สิบ นิ้วนะครับ ไอ หนึ่ง แปด เอช ฮ่องกงนะครับ ไอ หนึ่ง แปด เอช ฮ่องกง แรม สอง Storage สามสิบสอง กิกะไบต์ นะครับ สามารถใช้งานได้ตามปกติ สามารถใช้งานตามที่ห่างไกลที่ไม่มีสัญญาณ Wi-Fi ได้ก็คือการเสียบ Sim Card เข้าไปในตัวเครื่องนั่นเอง นะครับ ก็ นะฮะ อันนี้มีเสียงในตัวด้วยนะครับ เราสามารถเพิ่มลด volume ได้ที่นี่นะฮะ แนวตั้งได้ หน้าจอก็จะฟลิปให้อัตโนมัตินะครับ ถ้าเกิดลูกค้า สนใจข้อมูลหรือว่ายังไม่เข้าใจในส่วนใดที่คลิปรีวิวสั้นๆนี้จะให้คำตอบได้เนี่ย ลูกค้าสามารถแอดไลน์มาที่ แอท ไซน์ ENT Group นะครับ เพื่อให้ทีมแอดมินของเราได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นราคา ไม่ว่าจะเป็น Data Sheet นะครับ สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้ยัง ENT Group นะครับ